อันนี้จับดูนี่แทบไม่มีความรู้สึกเลย เสียงเบามากๆอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ ตรงขอบ ขาวขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับ คือใสเลยอ่ะ ใสกิ๊กเลย ที่สำคัญจุดเด่นของเขามากๆ คือเสียงเบาเบามาก เบาแบบไม่รู้เลยว่ามันกำลังทำงานเนี่ย ถ้าเดินออกมาเนี่ย เดินห่างสักเมตรหนึ่งเนี่ย ไม่รู้เลยว่ามันกำลังทำงานอยู่ วันนี้เรามารีวิวเครื่อง ล้างแว่นตานะครับของ Electric นะครับ Ultrasonic Cleaner นะ เป็น Smart Ultra ประกัน 3 ปีด้วยนะ ทำไมถึงเลือก เครื่องนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องแรกนะครับ ที่เลือกนะครับ หลังจากที่ลองดู มาหลายยี่ห้อเลย ซึ่งมันจะมีราคา100กว่าบาทด้วยนะ เพราะว่า ไม่ค่อยมั่นใจในวัสดุแล้วกันนะครับ ก็เลยเลือกตัวนี้ที่มันมีประกันด้วยนะครับ ราคาก็ไม่แรงนะ800กว่าบาทเอง เปิดเข้ามานะครับ ก็จะมีใบรับประกันเห็นไหมครับ นี่มีใบรับประกันให้ด้วยนะนี่ แน่นอนว่ามีแล้วก็มีรายละเอียดโปรโมชั่นของร้านเขา ครับ แล้วก็มีคู่มือนะครับ คู่มือการใช้งานภาษาไทยด้วยนะ คือไม่ใช่แบบ ไก่กานะครับเขามีมาตรฐานนะนี่ กระดาษอย่างดี เข้ามาก็จะมีเครื่องเป็นเครื่องชาร์จอย่างดีพลาสติกอย่างดีมาตรฐานเลยแบบ เหมือน ที่ออกจากศูนย์โทรศัพท์อะไรเงี้ยนะครับ ที่ สายดีมากเลยเนี่ย เยี่ยมเลย แล้วก็มีตัวเครื่องเนาะ วางไว้ก่อน ทีนี้ตัวเครื่องนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่มีซองมาอย่างดีเลย เป็น Electric นะครับ มีตัวกันรอยมา เดี๋ยวผมยังไม่เอาออก แล้วก็เปิดข้างในเป็นสแตนเลส ดีเลยนะ นี่มีขีดบอกระดับน้ำด้วยว่าใส่ได้เท่านี้นะสูงสุด แล้วก็จะใส่แว่นนะครับ นี่เขาบอกว่าอะไรเมื่อไฟกระพริบให้ทำการพักเครื่องมันใช้งานได้สูงสุด ไม่นานนะครับ มันจะมีตัวเตือนด้วยนะครับ ข้างล่าง ตัวสำคัญคือเครื่องพวกนี้คือตัวที่ยึดกับพื้นนะครับ เพราะมันจะสั่นไปด้วยนะครับ เนี่ยมันเป็นยางอย่างดีเลยอะทำดีมากอะเป็นยางแบบกันลื่นยางเหนียวอะครับวางปั๊บนี่ไม่ไปไหนเลย อ่ะโอเคลุยกันเลย วิธีการใช้เขาบอกว่าให้วางบนพื้นเรียบนะครับ แล้วก็ให้เติมน้ำ นะครับสูงสุดที่แม็กนะครับ แล้วก็ ก่อนใช้งานให้เติมให้เรียบร้อยก่อนเขาก็จะบอกไว้ด้วยนะครับ ว่าแต่ละอันเนี่ยเขา ทำอะไรได้บ้างเนาะเป็นแว่นเนี่ยนะครับแว่นสายตาแว่นกันแดดได้หมดนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องไม่เป็นแบบพวกมีอิเล็กทรอนิกส์เนาะมาล้างนะครับ เพราะมันจะหลุด พวกเครื่องประดับ พวกต่างหูของใช้สำนักงานพวกกัน กรรไกรใบมีดไม้บรรทัดของใช้ทั่วไปได้ แปรงสีฟันได้แต่งหน้านะครับ ของใช้บรรทุกอาหารตะเกียบชามช้อนคำเตือนเขาบอกว่า ห้ามใช้กับผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมสารเคมีนะครับ แล้วก็พวกอัญมณีธรรมชาติห้ามใช้นะ คอนแทคเลนส์ห้ามใช้นาฬิกาไม่กันน้ำนะครับส่วนประกอบหลุดแน่นอนเขาบอก โอเค นี่เขาจะบอกโหมดด้วยนะ แว่นตา2นาที โหมดล้างเครื่องประดับ3นาที ล้างนาฬิกา5นาทีนะครับครบ10นาทีถ้าไม่กำหนดเวลา10นาทีเครื่องจะตัดอัตโนมัตินะครับก็จะมีแค่ปุ่มเปิด นะครับ สัมผัสเป็นปุ่มสัมผัสด้วยนะครับแล้วก็ปุ่มปรับระดับ ความสั่นนะครับ แล้วก็ใช้เวลาอ่ะลุยเลยผมก็ยังไม่เคยลองเหมือนกัน ใส่แม็กเลย แล้วเขาก็บอกว่าถ้าล้างแว่นนะครับถ้าล้างแว่นเนี่ยเขาบอกว่าให้เอาด้านเลนขึ้นนะถ้าเอาด้านนี้ขึ้นมันจะขูดนะครับผมอยากให้ดูสภาพผมก่อน เขอะจริงๆนะแว่นผมเนี่ย เห็นรอยดำๆข้างในไหม รอยดำข้างในนะ อ่ะลุย มันขุ่นด้วย ชวบ พอใส่เข้าไปเนี่ยน้ำท่วมพอดี ตรงจุดแม็กพอดีเลย เขาก็ให้ปิดฝาแล้วก็เสียบปลั๊กอยู่ไหนเนี่ย ไฟโผล่ละ อุ้ย ทำงานเลยเหรอ อุ้ย อุ้ย เป็นโหมดแว่นด้วยนะครับอ๋อมันมีไฟเริ่มโหมดแว่นอุ้ยเห็นข้างในไหมอ่ะ เห็นข้างในไหมอ่ะเป็นไอ้นี่ออกมาเลย เป็น เขาเรียกอ่ะเป็นเศษอ่ะลอยออกมาเนี่ยครับตาเปล่ามองเห็นนะเดี๋ยวผมตัด ซูมให้แล้วกันนะอุ้ยเห็นชัดมาก ออกมาเลยอ่ะ2 นาที เขามีกำหนดโหมดให้ด้วยนะครับนี่เป็นโหมดแว่นเดี๋ยวรอดูก่อนมันจะตัดเองใช่ไหม ใช่ไหม มันไม่ได้สั่นแรงนะครับ ผมอ่านในรีวิวไอ้ตัว100 กว่าบาทอ่ะเขาบอกมันสั่นแรงมากแล้วตัวจุ๊บข้างล่างเนี่ยมันเป็นไอ้แบบจุ๊บยางอ่ะจุ๊บพลาสติกอ่ะ แบบ ตู้ปลาไอ้เครื่องกรองน้ำปลานะครับมันก็จะโยกแรงเนาะ อันนี้จับดูนี่แทบไม่มีความรู้สึกเลยเสียงเบามากๆอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ แต่มันออกอ่ะออกจริงแล้วออกเยอะด้วยนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดู เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ เทคนิคก็คือถ้ามันสกปรกมากจริงๆอ่ะเขาบอกให้หยดซันไลต์สัก 1-2 หยดลงไปนะครับ แล้วก็ ค่อยใช้ตัวนี้ค่อยๆเริ่มเปิดใช้งานเครื่องเนาะก็อันนี้ผมน้ำเปล่าเปล่าเลยนะครับ น้ำเปล่าแล้วโอ้โหมันหยุดเองด้วย สุดยอดเลย2 นาทีครบเรียบร้อย ถ้าเป็นแว่นเลือกโหมดแว่นนะครับ มันหยุดให้เองเลยมาดูคราวนี้มาดู ผมยังไม่เปิดนะ เห็นนี่ไหม สุดยอดอะ เห็นไหมอะ ข้างในเห็นไหมเศษฝุ่นเห็นไหม โอ้โห ออกมาเพียบเลย ลองดูกัน นี่อ่ะให้ดูเปิดนี่ผมยังไม่ออกมานะ สุดยอดอะ ลองมาลองดู อะไรหลุดบ้าง แต่น่าจะ ออกไปพอสมควรอยู่นะครับ เพราะว่า เศษออกมาขนาดนี้ แต่ลองมาดูว่าไอ้ตัวที่มันหนักๆเนี่ยมันออกให้ไหม มันก็ยังอยู่นะครับ เชื่อว่ามันอาจจะหนักหนาสาหัสมากนะ นี่ ที่ถ่ายไว้ แต่ภาพรวมเนี่ย โอ้ ภาพรวมที่ตรงขอบเนาะ นี่ ตรงขอบ ขาวขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับ คือใสเลยอะ ใสกิ๊กเลย ที่เป็นแบบภายใต้ขอบเนี่ย ภายใต้ขอบข้างในที่เป็นรอยเลนนะ ข้างในเนี่ย ก่อนและหลังทำนี้แบบชัดเจนมากโหเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม บอกได้แค่นี้เลยเยี่ยม เดี๋ยวผมทำอีกรอบหนึ่ง ไหนๆทำแล้ว พอดีผมไม่มีซันไลต์นะครับ แต่ว่ามีไอ้น้ำยา LC ที่ผมผสมทิ้งไว้ฉีดไอ้ตัวทำความสะอาดรองเท้าเนาะ เป็น LC ของ Amway ก็เดี๋ยวจะฉีดมันลงไปในนี้ สัก 3-4 ปืดนะครับ มันเป็นน้ำยาอเนกประสงค์ที่ แบบเข้มข้นแล้วก็ผสมน้ำทิ้งไว้ นะครับ แล้วมาลองดูกันสิ ช่วย เขาบอกว่าก็ให้ เติม น้ำยาทำความสะอาดเข้าไป มันจะช่วยให้ออกได้ง่ายขึ้น มาดูอีกรอบ เรียบร้อย 2 นาที มาดูผลงานเขา ชวบ โหดีมากอะ บอกเลย ชอบเลย เฮ้ย ออกเลย สุดยอด พอใส่น้ำยาที่ช่วยทำความสะอาดเข้าไปนะครับ ที่เขาบอกซันไลต์ผมไม่มีนะ ผมใช้ LOC ของ Amway นะ เฮ้ย สุดยอดอะ จางลงแบบเห็นๆเลย อาจจะออกยังไม่หมดนะ เพราะมันแน่นมาก ผมไม่ได้ทำความสะอาดมันเลย แต่ว่าลงแบบขาวกว่าเดิมแบบชัดเจนอะคือแบบสะอาดเลยอะ สะอาดเลยอะ สุดยอดอะ สรุปกันหน่อยนะครับกับราคา 800 กว่าบาทนะครับสำหรับเจ้าเครื่องล้างแว่นตาและเครื่องประดับนะครับของ Electric นะครับ Electric นะครับ รับประกัน 3 ปี เนื้อพลาสติกดีมากบอกเลยข้างในเป็นสแตนเลสด้วย เพราะฉะนั้นเขาเรียกอะไรนะ มันมีความคงทนอะนะครับทนการขูดขีดแล้วก็มันไม่มีเรื่องของสารเคมีเนาะมีปุ่มใช้ง่ายนะครับ แค่เปิดแล้วก็เลือกฟังก์ชันว่าจะเป็นอะไรนะครับ เปิดอุ้ยไม่มีของอยู่สั่นแรงเลย สัมผัสนิดเดียวไปเลยนะครับ ที่สำคัญจุดเด่นของเขามากๆ คือเสียงเบาเบามาก เบาแบบไม่รู้เลยว่ามันกำลังทำงานเนี่ย ถ้าเดินออกมาเนี่ย เดินห่างสักเมตรหนึ่งเนี่ยไม่รู้เลยว่ามันกำลังทำงานอยู่ คือเสียงเบามากนะครับ แล้วก็มีระบบอัตโนมัติเมื่อใช้ตามฟังก์ชันต่างๆด้วย สรุปคือ คุ้มค่าครับบอกเลย <laughs> คุ้มค่ามาก เยี่ยมมาก เหมาะกับทุกบ้านต้องมีเลยในยุคนี้ยิ่งสาวๆที่มีเครื่องประดับเยอะๆนะ อันเนี้ยช่วยได้เยอะเลย ทุ่นเวลาได้เยอะเลย โอเค ขอบคุณครับจาก Daddy_athome ครับ สวัสดีครับ